สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC ที่น่ารักทุกท่านค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ทีมงานบุญพารวยอีกเช่นเคยค่ะคุณพ่อคุณแม่จ๋าวันนี้มาเจอกันเป็นคลิปที่2นะคะ แจ้งข่าวดีนะคะ เอาก็เป็นมืดมืดดำดำเลยแหละเนาะใจบุญนี่ให้เป็นคนขาวอยู่แล้วเนาะเบิ่งดูหน้ากับว่าได้แต่งหน้าสดคุณแม่คุณพ่อจ๋าเนาะเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะขอเปิดอันนี้นิดนึงนะจ๊ะโอเคหน้าสดปากก็ไม่ได้ทาคุณแม่จ๋าโอ้ยยากหลาย ยากหลายอันหลายอย่างไหนจะลูกก็มีคนเอาได้จ้างอันคลองพารวยมาเอาไหมค่ะคุณพี่คลองพารวยพาโชคนะตามหาโชคนะข้าจะตามหาโชคเลยเห็นน้ำมูไปพูดนี่เนาะ ก่อนอื่นก่อนที่จะไป เข้าไปรับชมรับฟังตัวเลขแนวทางผอ.สั่งล็อกผอ.สั่งออกนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทางทีมงานค่ะท่านผู้ชมจ๋างวดเมื่อกี้นะคะผอ.สั่งล็อกสั่งอยู่จริงนะคะงวดนี้เขาให้มาแล้วรอติดตามเลยนะจ๊ะเดี๋ยวเจ๊บุญจะขึ้นจอให้ดูเลยนี่ค่ะ DNA เก่านะคะผอ.สั่งล็อกนะคะ นี่ค่ะผอ.สั่งล็อกนะคะประจำงวดวันที่1 เมษายน 2567เพิ่นบอกว่าเพิ่นจะสั่งล็อกเลขเก้าให้อยู่เนาะค่ะกะอยู่อีหลีจากเพิ่นบอกว่าแม่จ๋าเนาะค่ะให้มาที่097 907แล้วก็9707แล้วก็90นะคะ เต็มก็บอกคุณบอกคุณแม่อยู่ว่าให้ตัดเล่นเด้ออย่าลืมตัดเล่นสำหรับของผอ.สั่งล็อกเลขสั่งล็อกมีอยู่จริงสั่งออกได้จริงนะคะทั้งนั้นทั้งนี้ก็เป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะอันนี้ก็บ่รู้ว่าเพิ่นจะสั่งออกได้อีหลีบ่หรือว่าสั่งออกบ่ได้อีหลีเฮาก็บ่รู้เนาะค่ะที่แน่ๆก็คือออกนะจ๊ะงวดนี้ได้มาแล้วค่ะได้มาแล้วนั่นล่ะนั่นล่ะโอเค อันนี้คือ DNA เก่าเด้อเอาเปรียบเทียบกันนะคะสำหรับงวดนี้ก็ให้มาแล้วเดี๋ยวจะบนขึ้นให้ดูจดให้ดูเลยนะจ๊ะโอเคเนาะ บัดนี้ เดี๋ยวเด้อค่ะ ขอเขียนแป๊บหนึ่งนะคะคุณพ่อคุณแม่จ๋าโอเคนะคะผอ.สั่งล็อกผอ.สั่งออกนะคะ เขียนแป๊บเดียวเมื่อนี้ไปแบบเร็วๆกันเลยได้ไหมเนาะไม่ต้องพูดมากแล้วก็คลิปต่อไปไปเจอกับ เลขคุณแซมนะคะเด็กผีบอกอยู่เมืองนอกนะคะงวดเมื่อกี้ก็ให้ที่109งวดนี้ก็ให้มาแล้วนะคะโปรดติดตามตอนต่อไปให้ดีเด้อจ้าคุณแม่จ๋านะจ๊ะเอาสำหรับผอ.สั่งล็อกผอ.สั่งออกเข้ามาเบิ่งกันเลยค่ะ เดี๋ยวเด้อขอเบิ่ง DNA ก่อนนะจ๊ะผอ.สั่งล็อกสั่งล็อก ฮ้อนแม่แม่หนูก็ฮ้อนโพดแท้ ฮ้อนอีหลีเด้ ไปหาเด็ดน้ำกันแล้วคุณพ่อคุณแม่ลูกเต่าขึ้นมากะ ลูกเต่าพาไปเที่ยวนะคะไปเล่นเล่นมองได้ที่บ่เคยไปนะคะกะพาพ่อพาแม่ไปเที่ยวอันไหนที่แซ่บๆก็อยากให้คุณพ่อคุณแม่ได้กินแต่ใจบุญหลังสงกรานต์ใจบุญจะไปเที่ยวทะเลอยู่นะทะเลหมองไรงามคอมเมนต์บอกเลยเด้อสิไปหรือว่า FC อยู่ใกล้แวะมาเล่นน้ำกันได้นะคะปลาหมึกตัวใหญ่ๆกุ้งตัวใหญ่ๆอยู่ไสนะคะคอมเมนต์บอกเนี่ยว่าหมองได้แซ่บหมองได้อร่อยบอกกันเด้อจ้าเนาะนั่นแหละ บอกกันเนี่ยใจบุญคิดว่าใจบุญจะลงไปที่หัวหินหนึ่งสีงามบ่จ้ะถ้าไม่หัวหินก็คือจะลงไปภาคใต้นะคะทุ่งวัวแล่นนะคะอยู่ชุมพรเพราะว่าปีไก่ก็ไปเนาะค่ะ อยากไปแบบที่ว่าอันนี้เป็นบ้านเราเดินลงไปอีกประมาณจักหา300-400-500 เมตรจะเป็นทะเลเลยยังสิคล้ายๆว่าบ้านติดริมทะเลอยากได้บ้านพักยังสั่นนะคะอยากได้แบบนั้นล่ะมองได้แนะนำในเด้อจ้าแม่เนาะผอ.สั่งล็อกนะจ๊ะ สิพาลูกไปเที่ยวก่อนอันเปิดเทอมเพิ่นอยากไปหลายเพิ่นอยากไปเที่ยวทะเลเพิ่นว่าพ่อกับแม่ก็อยากไปพักผ่อนหลังจากที่บุกงานมาเยอะเนาะค่ะหลังนี่กับ ให้พักผ่อนเนี่ยแม่เนาะไปพบปะกับ FC ถ้าเจอกันอยู่แถวพัทยาหาดจอมเทียนปีกายนี่ไปหาดจอมเทียนก็เจอจักได้วุ้นเสี่ยงจักได้ปลาหมึกแม่เนาะ ดีอยู่ดิ FC โอ้ยจักได้บ้านพัก แต่ว่าคุณพี่ลิ้นรีแล้วบอกว่า ถ้ามาอีกเด้อบอกพี่แล้วพี่จะได้จองห้องไว้ให้คุณพี่ลิ้นรีอยู่หาดจอมเทียนเนาะ นั่นแหละเดี๋ยวขอจดแป๊บนึงนะคะ เลขล็อกนะคะเลขล็อกให้หมุนออกว่าสั่น หนึ่ง เดี๋ยวหนูขอเขียนแป๊บเดียวเด้อแม่เด้ออดใจรอแป๊บนึงค่ะเพราะว่าใจคุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอนะเนาะ ที่ใส่ละเขียนไว้สิ ขอส่งมาให้อยู่ใส่ละบัด มันยังห่อนนะเอานะแม่เนาะ เดี๋ยวขอหาก่อนแป๊บนึงแม่ ว่า เรียนได้แล้วบัด อ๋อเห็นแล้วจ้า3 ตัว 2 หางเช่นเคยนะคะ ห่อนหลายตอนนี้เฮียแตกเฮียแตนแล้ว โอเคค่ะ เตรียมโจทย์ไปพร้อมๆกันเลยเด้อคุณพ่อคุณแม่จ๋าได้มาแล้วได้มาแล้วสำหรับเลขผอ.สั่งล็อกประจำงวดเนาะค่ะ อาจจะบุญขออ่านก่อนอีกเช่นเคยค่ะเพราะว่ามีคนพิการทางสายตาเขาไม่ได้ยินนะคะเขาไม่เห็นกับทึกต้องอ่านให้ฟังเนาะพ่อเนาะ มาแล้วผอ.สั่งล็อกสั่งออกได้จริงนะคะประจำงวด 16 เมษายน 2567 ค่ะเลขล็อกลูกบอลล็อกให้อยู่ที่000 มา1,000,000%นะคะ วิ่งศูนย์เลยค่ะสายวิ่งสายเงินมาตรงกันกับอไม่ประสงค์ออกนามนะจ๊ะเมื่อกี้ให้ล็อกที่ 9 ก็ยังออกเด้อค่ะ สำหรับ 3 ตัวนะคะมีที่ 950 นะคะจดเลยนะคะ ย้ำอีกทีหนึ่งเนาะ 9 5 0 0 0 5 2 ตัวก็คือ 95 และ 05 นะคะแคปนะคะสำหรับผอ.สั่งล็อกผอ.สั่งออกนะคะอันนี้คือเลขล็อกลูกบอลเขาล็อกให้อยู่ที่ 000 มา1,000,000%ค่ะแคปเลยค่ะชอบจัดขัดผ่านเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะบ่มีผู้ใดรู้จริงบ่มีผู้ใดรู้แน่ที่สำคัญเลยก็ออกจริงเลยจะบนเอา DNA เก่ามาแปะให้เบิ่งน้ำเนาะค่ะว่าออกจริงบ่หรือว่าออกจริงบ่นะจ๊ะ นี่นะจ๊ะฟังนี่ก็จะเป็นงวด1 เมษาฟังนี่ก็จะเป็น16 เมษาบอกแม่เบิ่งดีๆเด้ออันนี้คือ DNA เก่านะคะที่น้องจิบุญนำมานำเสนอนะจ๊ะ DNA เก่าด้วยและงวดใหม่ด้วยมีงวด1 เมษาและงวด16 เมษาอันนี้คืองวดก่อนนะจ๊ะที่ให้จริงนะจ๊ะอันนี้คืองวดใหม่นะคะนับ1 ถึง 3แล้วแคปนะคะ1 2 3 capture ค่ะคุณพ่อคุณแม่ชอบจัดขัดผ่านทุกตัวเลขทุกที่ คุณพ่อคุณแม่ให้สัมผัสเป็นเพียงแนวทางเด้ออย่างคุณพ่อคุณแม่ก่อนที่จะลงทุนก็ใส่สติดีๆจากคุณพ่อแม่เดี๋ยวนี้นะโอ้ย เงินทองหายากค่ะทองกับแพงขึ้นบาทละ40,000 กว่าอีพ่ออีแม่จนหนูจะไปซื้อ จังไหนมาใส่กับว่ากล้าใส่ได้ที่นี่เมื่อนั้นย่างไปตลาดเขาป่นท่องกันกรีดข้อมือเลยจ้ะกรีดข้อมือบ่กล้าหอดใส่ เนาะสิได้เอาของปลอมมาใส่ยื้อคือไดบุเอาของปลอมมาใส่เขาว่าจริงเขาจะว่ากลับมาขาหนูตายซะบอกคุณพ่อคุณแม่เนาะ แคปนะคะนับ1 ถึง 3จะเอาลงนะคะ1 2 3แคปนะคะ ลำดับผอ.สั่งล็อกผอ.สั่งออกนะคะงวดนี้ก็ขอให้คุณพ่อคุณแม่โชคดี ก็คืองวดเมื่อกี้นี่ให้โชคดีเหมือนงวดเมื่อกี้นี่นะคะ ใครที่ชอบสายวิ่งสายแรงสายเมื่อยก็คือเพิ่นบอกว่าเพิ่นจะล็อกศูนย์ให้อยู่มา1,000,000%ลองพิจารณาเบิ่งนะคะคุณพ่อคุณแม่เนาะลองพิจารณาดูนะคะ เป็นเพียงแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังถูกผิดอย่าว่ากันเด้อแม่ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ทางทีมงานไม่ว่าจะเป็นช่องใจบุญพารวย และบุญพารวยสำหรับจะจบคลิปนี้ใจบุญก็ไม่มีอย่างมากมายนะคะก็ขอให้คุณพ่อคุณแม่รักษาสุขภาพเดินทางปลอดภัยไม่ว่าจะไปทางใกล้ทางไกล ขอให้เดินทางอย่างปลอดภัย แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คืองวด 16 มิถุนายน 16 เมษายน 2567 ให้คุณพ่อคุณแม่เฮงๆรวยๆไปน้ำกันเด้อค่ะ ขอให้เงินไหลนองทองไหลมานะคะ ที่ไปเฮ็ดบุญอยุไซก็ขอให้คุณพ่อคุณแม่ได้ขึ้นมาพันเท่าลอยเท่าพันทวีนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่ที่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC ที่น่ารักมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ